<laughs> น,น,น้องๆนักเรียนนะคะตะแพงดูเลยเห็นะะบ่ล่ะจะไปหมู่ได้บ่มาพี่หลายมือเลยเนาะแมนใจบ๊ายบายอ้าบ๊ายบายสิบก่กู สบายดีสบายดีพี่น้องตอนนี้น้องดากอยู่เมืองเซโปนทุกคนฮาสิพากันไปซื้อข้าวปุ้นแล้วก็ปลาแดกแล้วก็มักหุงไปอยู่บ้านแะแลว้วไปแจกอยู่บ้านแะแลว้วไปกินอยู่บ้านแะแลว้วทุกคนปลาแดกเท่าเท่าไรจิ <15. S 1> ๊บ่นเลยเอาสองมักหุงสุกแล้วช็อกแซนกีบสิได้ สำได้เอาเข้าวุุนแล้วก็วังหุงแล้วก็ประแดกซ่องธงก็รู้สึกมีความสุขและวก็ดีใจได้ไปให้เพื่นน้องดาเป็นคนแบบมารถในวิ่นว,นวินหัวขี่รถไปมา ใหญ่นี <câ per> like ่อาอใหญ่นี่ยคอจะหมะนานวันนี้จะ้ายลมีก็ตับหุกมืงเลเอามะหุสามบแลละก็ข้าวปุ้นแสนหาเพิ่นยังคอถุงมะหุง3 0สิบพันประแดกสา0พันห้าสแล้วก็แซนหาซื้อข้าวปุ้นข้าวปุ้นแสนหาสิบพันกีบมีเข่ามีขนมหลายๆายอย่างอยู่ในรถมอซนี่กรตื้นแต่้า Om. ขายดีเนาะขาเครือยูนิคสิขาดีแต่ว่าค่าเสาแพงบ่คือสิแพงเสาเนาะขาเครื่นี้เสามื่อนี้มื้ออื่นเนาะบุญบุญงเหือเซโปนบุญทรงเหือ อันไปขค่ายญี่ปุ่นก็นแห้งค่ายดีแหละบุญมมีบอลลุ่งมามีบอลลุ่งมมีบอนวางสิ่ค่ายเนาะนี่ยิ<ป>้มซอยกว่า ตอนนี้ก็มาหอดบ้านสะสล้วแล้วทุกคนนี่เครื่องที่หาสิมาแจกมื้อน,นี้มีทรงเสือ้อแล้วก็เข้าวข่าวสารมีขนมมะหุง่งปากระปองแป้งน,นัวมักเพ็ดสวัยดี <c oughs> นี่ตะกองน้องดาวมื้อน,นี้ก็ <c oughs> ให้น้องจำปาเพิ่นเป็นตะกองพักเวียกเมื่อน,นี้บ่เมื่อวานเมื่อวานนี้ือเ<ด>มือนนม่อน,นี้ว่าซิเมื่อบ้านเนาะโดยแต่ยังบ่ให้เมือ่อเ <c oughs> มลินเพื่อนว่าให้ยุก่อนเมื่ออื่นจงเมื่อ ให้เพิ่อนอยู่รินอยู่นี่ก่อนมือื่นจังเมื่อบบทันได้เมื่อแล้วก็ให้เพิ่นมาเป็นตะกองให้น้องดา <c oughs> ถ่ายคลิปตอนนี้เคาอยู่ห่งเฮียนบ้านเสะแล้วหฮงเฮียนปฐม สบายดีเสือครูเสือเมลินผ่อนหายกับขอบใจเมลลายได้นี่น้องดาก่ล้านล้านเด้อทุกคนเป็นผู้บ่าวล้านชายเป็นลูกของยอาอของล้านจันมาอีคนกับเป็นตะกองให้เฮียงอะไรกันน้องจะมาก็เป็นตะกองให้น้องดาเมื่อนี้ก็พากันมาแจกขนมให้น้องๆเนาะรู้สึกมีความสุขและก็ดีใจเนาะเอากับแบบตื่นเต้นนะทุกคนน้องๆนังเฮียน ปากันลินจากกรหองในไดแบบนี้สวัสดีโเ <c oughs> สวัสดีน้อ <c oughs> <c oughs> งๆนักเฮียนมนาะ ลำแพงกะเอื้อครูเดี๋ยวแจกเสื้อผ้าเขาไม่ได้บ่นดึกเมื่อวันก่อนวันที่เราแจกเสื้อผ้ามันใหญ่ห <reco> น่อยนึงก็เป็นอย่างนั้นเพื่อจะไปเซ็นไซน์เนาะเขาไม่ได้เห็นเลยใจยิ่งฟังคุณแล้วที่ย่ยคุณหน่งหนึ่งโยกโป้เลยโยกโป้ฟรั่งครั้งแรกเป็นมาเห็นเขามักซอยเหลือคนนะถึงใจเพื่อพัฒนาพามูมาได้บ่ผลัดได้เลยเพื่อยับ้านเป็มาเลยดิ อาสวัสดีไงสวัสดีน้อยน้อยสุดเป็นพลังเป็นซอยคนพอเขาพาไปไปเพิ่เป็นวัวเป็นลาไปสิพพามูอขันมาซอยอีกเพื่อนว่าเด็คนช่วยอะจริงว่าเด็กเด้ขยายห้องบอสที่จริงของเจ้าแม่เฮ็ดูินีของเจ้าใจเจ้าเงินเดือนเท่าไหร่อาสาอาสาซื้อแมินไ่มไม่ได้เงินเดือนยังเลยได้ได้ก็ได้เงินบางปีอง รงอนักเรียนมีแต่ห้องปอใดปก็มึ่งกับปอสามเลยได้มาเป็นโอ้ล้านปั้นปั้นปลายเนาะล้านปลายับสองล้านหรือที่ฉันหลอกเพราะว่าคอยขึ้นไปถามรางคูณเอ้ยซอมคนเดียวบ่หรือว่ามีจักคนคู่อยู่นี่มีคนเดียวแมนมีซ้ำกันซ้ำซันเฮียนซ้ำซันเฮียนมีทั้งหมดจักคนนางเหียนหาซิมหามีซ้ำห้องแต่ปอหนึ่งหอดปอสาม มีครูคนเดียวที่จริงเราเคยไปทิศโอยวนบางคูเนเนาะเขาหน่ะพอจิ่ใจเงินเดือนให้ทุกๆเดือนเขาว่าจิบ้านให้เขาไปซอกคนมาเม่นไผ่สมัครมาเขาจิ่ใจให้สินะเ,เอาเออบานเนียนเพิ่อระบเพิร์ลราคาสูงเพาว่าไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนใจคนเดียวคือว่าเขาต้องการให้คูนมาสอนเิ็กน่อยนะคือบ้านเขาเขาม่อยู่แล้ววันนี้เขาเรางบงบให้นอกว่าเขาเราอยู่หันเม็นบลาบ้านเพื่อเขาเขามีให้เงินให้เขาก็เดยถามว่า ย่างหน่อยเนะาะแต่เมื่อวานเพิ่นเดี fin, ่ยวเท่าไหร่เพิ lan, ่นเงินส er. ูงเข้ามาเขาไปได้เพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายเองเลยล้วคนจ่ายก็ไม่ทำเพิ่มเดียวคันมีเขาจิ่ายเงินเดือนให้ทุกๆเดือนใินะให้เขามีเงินเดือนแล้วเขาอยู่ก็สอนนิดหน้อยวันนี้จำเป็นคนได้ส่งนิดหน้อยเก้าคนไปยวนบ้านคนมัวเอาไปเลยบ้านคนไก่บางคนเขาย่านนะวันนี้คนก็จะอาสาไปเขาไม่ได้เงินเดือนเขาก็ไปยู่เลยเนาะเขาก็ส่อยู่คันมีครูไม่อยากไปนไปสอนแต่เขาพร้อมจิ่ายเงินเดือนให้ใินะ ติดน้อยท่าด้วยไปไส่ส่กันวะไอเหียงไปใสแหลไอเหียงเราจะป่าไปเอินไอเหียงไหมแม่เราไปซอกไผ่ มันย่งมันยั่ไปจับลูกเขาไปจับลูกเขาเอาดูว kind of ่าไม่เห็นลูกไม่ยืนนี่อ่ะญานบมเป็นอย่างเหก็จะน่าก็ได้มัเป็นอย่างเขาย่านเราเขาย่านเรา

Mẹ ông video, pass qua là. Bây giờ Sabadi, Sabadi. gì? Cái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  gì? Ça m'a dit Bonjour Bonjour Dylan, merci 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 Copiae Ça va dire Ok Eh bien, je vais filmer T'as pas filmé Je sais pas, attends Attends, attends. บ่ตอนนี้ฟ้าลงยิ่งสดที้านนี่เชียร่มางหน้นมเลก้าลงมามากเลยอมเนมดเละ่เียมดเลยร่นมดเลยรอยหกสิบชุดผู้ว้านี่ร้อยซื้อดีเลยพราะจตันเครื่องมือกันที่ว่าขาจะไปแจกพวกนั่งกับตังาแต่นี่แจกน็กน้อยเท่ากัซื้อจุบันห่อแม่ต่อราคาเราได้ พันแม่ไปแล้วเราจะขายราคาสามสิบขายทรงเลยแม่จะเอาเทละร้อยเละร้อยแ้วก็จะขายแต่แม่ก็บอกเขาไม่ใเอแปงันราคาสามสิบของอะไรล้วมาบขนมขนมนมแลวบ้านกับสามสี่ถังเอันนี้ก็ขนมเนยแปลแตกแล้ว นกมานกใจนใจนกใจด้เลบ่้เลยให้นี่เออนกเป็นบ่เออเ้นกเป็นบ่นกนเป็นบ่นกใจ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 กใจนกใจนขใจนกใจากใจนขใจนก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 ใจเกใจนนกจในกใจนกใจใจใใจในใ เอานะหักแทกย่นด้ยลูกนี่บกนี่ได้ย่นนียนี่นะลูกยุน,ยนี่พอไปใสยย่แลมีขนม,มอยู่ย <c oughs> ขับใจขใจขับใจกเลูกเป็ อะวัยกวัยเฮ้ยไอ้พี่คนเยพเยงใช่เนาะบาเอมีแส่งมันมันลดย่นไ่มันลดยไ้นี่เข้าใจกันเข้าใจไอ้่ปอยงนเนาะเดี๋ยวเขาเใจได้ยู่เนาะเข้าใจกันใจคิดไิดก็บเนาะ ไตาก็ังอะแหกนไม่ักอดอต้ต้นอะนยืนี่ยืนนี่นี่ยาขนมให้ยืนนี่นคนนี้คือสิได้เนี่ยนอยไม่ยไม่่มีนะอ่ย จะี๋ยวจะมาให้อีกเด้อค่ะกุ้เสือทะเลมุมมีนะจุ๋นน้อยเจ้าตัวปานกลางเอาตัวปานกลางเออของเจ้าน้อยปานกลางบอคัตเปลี่ยน์น้ำเขาเขาน้อยอันนี้มันมุมมีอะไรดิเพราะว่าเอาตัวใหญ่ของเจ้าก็ได้บอคัตเปลี่ยน์กับเราก็ได้ดิเดี่ยวเดียวพูดเดินเจ้าน้อยเด้อยวพูดเดียวนี่มันบังนนี่บังในอะไรกัน บตัวน้อยตัวน้อยอันนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ใหางใหญ่มาเลยนี่อันนี้หอยแล้วอันนี้นะพอดีไอเฮียงได้ละได้ท่านพอดีได้แล้วเขาบอกห้ยด้ออันนี้หอยมแล้วจะยังบ่ได้จะได้ปะเนียเขาอันนี้แกให้มาแล้วนี่นหะเอามื่อกี้แม่เห็นแลาวก็เจ้าได้แล้วก็เจ้าใส่ไว้บ่ได้อันนี้ใหญ่บ่อันนี้ใหญ่พอด เออขั้นสัเออผู้ชายยายพูดท่านี่ขงแก้วพอดีเขาได้แล้วเขาได้แล้วนะลูกพอนีเลยพอนีท่านท่านได้หนิยังเปล่าบุรีตัวน้อยบุรีตัวน้อยอะไรหน่ะมันแล้วเขาเปลี่ยนเขาคอยเปลี่ยนกันเอาของแก้าขัดเปลือกักเออจะเปลี่ยนกับพอนีก็ได้นี่ นี ать, ini, here, between, we ready? We ready? ่ลานี่เอาตัวนี้แถวนี้เาจังแถวเปลี่ยนกรมด้ันันแถวไหมไม่ได้กยับไ่ได้ไ้บนเราได้แล้วฮะจะส่งมาอาพวกมันคอยให้นหมดแล้วไงฮะไม่หมดกันนะลูกเพราว่าเขาเจ้าขับหลังไปไฟในกระเป๋าไป้ี่เท่าไ้ เจ็กจจเจะ๊ะเขาใจแต่ร้อยสาร้อยซาวเนาะหนึ่นยเขามีร้อยหกสิบสูตนี้เข้ามาเอาเอาเคือเพื่อตลอดและวบบนี้เพื่อเอาไปให้พ่อแม่แล้วก็มากุ้มไว้หลังแรงกับมาคืนสิบมได้เดจียเจ้าให้เขาปั๊บเขาแรงไปพิปเ๊บเขาแรงไม่ได้แถวใหม่แม่เนาะแล้วบบนี้แม่กับพ่อแม่กัเตรียมเอาแ้าถูงจับใส่ เพรแถวแถวเดียวก็จริงเจ้าให้ปัตบรนแลไปพ่ดมันเอาของไปไว้เินมาใหม่มาทางลังอีกบุเนเนจบแล้วแจกขนมแล้วขนาขนเอนนมเอเอาขนมขนมเอเออไปเอารูปุ่ก,กันเจกแ้อแลงกับกแเอข้าจะลาะ้ก้อนเลือจังเกะแ้องล้งานไปนเออ หมอไปรถนล้ไปรถของแผงของมารถเลาจะแจ็คแล้วแจ็คแถวหนงเขาแจ็คแถวสองเปลี่ยนแถวไฟแถวมารถแล้วพักใส่เครื่องแตกแถวละเอส่เสื้อกันมาเขาต้องเสื้อกันผู้ผู้ผู้คนเป็นของเสื้อกันคนจะพังกันเสื้อเราต้องใส

một mong mong không mong không mong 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 nhìn nó mong mềm mong mềm nó mong mong Cái nó

บอุกบอุกเป็นสงอ่นะอะไปคับขอบใจเพื่อนบขอบใจบทุคนเพื่อนบขอบใจอ่าบายบายอ่าบายบายบครูกรถ่ายบอครูก็ายวปครูะถายถ่ายกันไหมายกันายกันมามาเขามีหลัานบบานี่สวัสดีไอวุ้น เห็นบ่ล่ะจะไปลูงได้บ่มาพี่ไร้มือแล้วเนาะมันนี้ไปลุงจะเข้าไปใกล้ๆกันจะเข้าไปใกล้ๆกันยิ่งใหญ่ใหญ่ใหญจะไปใกล้ๆกันอยู่เซโปนบ่จะไปเป็นยังไงเข้าไปใกล้ๆไปเข้าไปใกล้ๆกล้เป็นยังไงแล้วล่ะเข้าเขใกล้ๆกันเห็นเห็นแต่ในคลิปอ่าลูกจะเห็นเป็นไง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 เออเอ็มซอ่าโอเคจะเข้าไปจะเข้าไปไอ้คนตลอดเบางอยู่เหือยจะเข้ามาอ่าโอเคเหนือาโอเคสบายดีอ่าสบายดีอ่า ううจะเอาไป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 ยกมือขึ้นไปไปไะโอเคเราจบแล้ปปะโอเคโอเคเสบบอันนี้เป็น này ok, okay. Hai là bao mấy à, pha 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 cho nên họ cho hai con con hai cho hai con nhíng con rồi hai con nhíng con à, hay mất nè bây giờ thu con đi. ไปนี่ไปนี่กระบักเพชรกระบักเพชรานได้ปูต้องได้คือกันแม่แล้วแม่แล้วพ่อต้องได้แม่ต้องได้บัดนี้แม่บัดนี้ให้ผู้เฒ่าได้บัดนี้เห็นบ่อยแต่นิดน้อยเด้ไหมเขาบอกว่ายอมเมื่อนี่เนาะเออเขาทับซีบกำลังเต่าอยู่นี่ออเดี๋ยวอันนี้ ลูกปลาไหลลูกใบ,บพูดไหมมูฟันนักข่ายตั้งห่างอยู่แล้วแนตะ่มูิ่นนักข่ายตั้งห่างอยู่แล้วแล้วตั้งห่างอยู่แล้วบวกเกี่ยวกันเออเขาให้พวกเคีตั้งห่างอยู่แล้วบ้วา,บวา,วบาวะเอาเราได้ละตัวถ้เาเราได้ละก็จะเอา บม่ละบ่ยังลูกบูเพิ่อนอนะแม่บอกว่าจะได้ยเขาให้ตังหากเขาให้หคนที่ว่าเขาพ่อนจะบูเพิ่นเลาให้ตังหากพวกเซาฮอนด้าบวเสาไส่พวกนี้เขาได้ตั้าหาาเขาให้คนที่เขาบอกใสได้เห็นะ เขาให้แต่คนที่เขาบอได้ฮะนนะแม่อะไม่ถูกไม่เป็นยังแล้วจะเอาให้ลูกเอาเอยาะให้ให้ผู้เท่ากันสวัสดีนในคนสวัสดีโค้งงอมาแรงอ่ะขวัเมื่อคำอยากพูดนีเนาะ แต่เขาเป็เจ้าที่ตังหากบุกี่ยวกันเขาอยู่ในทาเลื่อนนะหยบเกดี๋ยวเขาามาให้อีกมันตังหากบุกเ่ยวกันเจ้าถ้าเป็นเจ้ยังไม่คู่เลยไม่คูกันเแจกห่้กเายมเ่าให้หน่อยค่อยเมือเด้อามทางแล้วเอามดไบอมแจกไ่แก่เหืเจ้มแจกรือ่าพอเจ้เป็นเจ้าสมัได้เอาเด้นอนๆนะคนคะคนท่มางหมอ๋อ่ากันเอาอาหารเอาเข่า ข้าวนี่เป็นข้าวเฮียนไห้เอ่ค่อยอันเขานีเจ้าทั้งห้าแต่ว่าเขาเป็นเกี่ยวกับป๋องปาหัวตักลายเต็มห้วยต่มาเห็นคุณเต็มมะฮิตแล้วันนี้ผลไม้อ้นราคาสูงขึ้นเขาบอกโอเคราคาสูงขึ้นมาได้เพราะว่าบ่อเขาใจแต่สองน้ายใจแต่สองล้านกายเนี่ยเขากระจายเอ็มบอกอาหารเทียงข้าวเทียงเลยอกองเฮียนแล้วก็มีอาหารให้ เพราะว่าเขาอยู่แถวพี่บอกมาแต่แจกขนมแล้วกะ็ส่งเสื้อให้น้องๆแล้วมากินข้าวอยู่บ้านดงก็รู้สึกมีความสุขดีใจที่ได้มาน้าแม่เพื่อนช่วงนี้ก็เบิ่งคลิปแบบนี้ไปก่อนเออพ,พี่น,น้องน้องรลักถ่ายคลิปแบบนี้ให้พี่น้องได้เบือ้องก่อนจะมี้าแม่เพื่อนกลับน้องดาก,กะสีถ่ายคลิปแบบวิถีชีวิตน้องดาคือเก่าหาอยู่หากินคือก่าออกปลาออกดงช่วงนี้ก็ถ่ายคลิปเห็ดบุญไปก่อนเข้าปุ้นแล้วกะ็มะหุงที่น้องดาซือ้อมนแม่เพื่อนเอาให้น้องได ຄົບກົວເພິ່ນເອີ້ຍເອີ້ຍບຸນມານ້ອງດາກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍກະເຂົ້າໄປເບິ່ງຄລິບອ້າຍຮຽງວ່າເພິ່ນວ່າເພິ່ນໃຫ້ພນສາດສໍນກຈັ່າກກຳລງນອງານດີ້ພນອງສາບດາຍ